สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องเพชรพลอยลำเพลิน Official เช่นเคยคนดีคนเดิมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภออุทัยจังหวัดอยุธยานะคะ วันนี้เราก็เลิกเร็วนะคะ เลิกทำการแสดงเวลาประมาณตี 1ตรงนะคะ เดี๋ยวน้องเพชรพลอยจะ พาไปหาน้องอิง แล้วก็ไปส่งน้องอิง กลับที่พักแล้วก็เตรียมเดินทางต่อ พรุ่งนี้เจอกันที่ ฉะเชิงเทรานะคะไป่ะค่ะ เราไป ส่งน้องอิงกันค่ะ แม่พลอยก็ เก็บของเสร็จแล้วนะคะ เก็บของเสร็จแล้ว แล้วก็รีบเอาของมาไว้รถค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไป หาน้องอิงครับ ไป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  วันไหล
ปล่อยตากระมวล
วันไหล
เอาละเอาละ โอเค
ปีนาปีนาเยว
โซเฟียก็น้อง
ไม่แห้งเลยเบิดแห้ง
ยอมเขาดีๆก็สิ้นเรื่องแล้ว
เบิดแห้ง
ยอมให้น้องทาน
เบิดแห้ง เบิดแห้งแล้วดิ
ลงถอดแล้วเลยก็นอนแม่ไม่ยังงอกแล้ว
เฮ้ย
แห้งแล้ว สู้ไม่ไหว
ไอ้คิวสีน้ำ
เอาเออน้าเบลไม่ยายไปยายไปยาย ยาย กินหมากไปยาย
สองผมก็คือบ่เนี่ย
เออเอาไปกระจก
โอ้ยเมื่อยเด้
ไปยายไป
มาพ่อพ่อ พ่อไปบ่
ไปยายไป ไปไม่ยาย
อันนี้ไม่นอนเลยเหรอ
ยิงยิงยิง
เฮ้ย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  ไปไป พักผ่อนละ
โอ้ยเมื่อยเลย
โอ้ย
พ่อ
บ่มีไฟเลย
ว้าวเป็นน้ำกัน
ค่ะนวะ
เก็บเงินไปแดกเขาบ้า ที่เฮ็ดหันเฮ็ดดีเฮ็ดสมองมุ่นก่อน เพ้อหันเพ้อดี เดินคุณ6 โมงแรง
โอ้ยเมื่อยไหล เมื่อยบ่โอ้ยแม่หน่อยไปใส่
อุ้ยอุ้ย ไปแล้วไป
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปไปลูกไป
ไป
เบิ้งกูนอนหน้าห้องน้ำคุณกูนี่นะ นอนมาสัน
ไปนอนคือไปหยัง
นอนเขานอนเต็ม
ห้องน้ำบ่ได้ฮอดซื้อ
มันบ่มีโฮม
รีสอร์ทหลายๆก็บ่ไปนอน
ฮะ ถ้าก็บ่ได้ลำบากปานนั้นเนาะ
วะ ไปลำบาก
เพื่อได้กระถายยิ่งอย่างเดียวเลย
<laughs> โอ้ยยิงอย่างเดียวเลย
เฮ้ยจับจับจับไปคิวไว้จับไปคิวไว้จับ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 ไว้ โอ้ย อ่า ยังบอกครับ เด็ก จ้าโอ้ย
เลย
เออ เออ เอาขึ้นครับ
ไปไอคิวเร็วเร็ว
แบตมันหมด
ไอคิววิ่งเลยไอคิวเนี่ย
ไปจ้าไปส่งน้องอุ้งอิงกลับบ้านกัน
ไม่นอนใช้เบียร์นี่
วันนี้มีเวลามาถ่ายด้วยตัวเองเลยนะคะ
อุ้ยขี้ขยะ
ร้อนไหมแม่
เมืองขี้ขยะ
ขยะปา
อุ้ยขี้ขยะ
ด เบิ้งขยะ
กองสูน
จูนเลย
กองจนพูนเลย โอ้โห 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 ชุบแป้งทอดได้เลยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อุ้งอิงผู้ใดหนาบ่ขาวจัดไป
อุ้ย
พ่อชิตะ พ่อชิตะ
เฮ้ยเฮ้ย จังสิเล่นอยู่
โดนแล้ว
พอหลายแล้ว พอหลายแล้วพออาทิตย์
โดนแล้ว ยอมจำนน
ฉันชีปอไอ้พ่อหลานว่าอะไรเธอ
นี่นะหมูอี น้ำสวยหนูก็เลยสวยหนูกินอะไรแล้วนี่นะ
ล็อกไว้อยู่เลย
กินอะไรแล้ว กินอะไรแล้ว
โดนจนได้ ล็อกไว้อยู่เลยวะ
นี่
อันนี้เลยทีเผลอ หลาบ่ได้เว้าดิ
ไม่รอด
แป้งเบบี้ใหม่เลย
เอา พวกเราทุกคนจับอุ๋งอิงบาทนี่ จับอุ๋งอิงจับเลย จับไปเลย
มารอดแล้วพี่น้อง
จับไป เดียว
ไอ้คิวจับได้ ไอ้คิวจับได้แล้ว
ไปเลย
หนึ่งสอง
เอา
เยอะเลยบัด
คนบอกรอบพี่น้องหนาวดู
เอาหน่อย
โอ้ยแกนพลาดพ่อเลย พอแล้ว
คุณตาออก
เอาคนตาขาดเกิน
เอาไม่ไงโอ้ไม่ไงแหม
ค่อยๆปัด
ตัวเขาได้ไม่ไงเด้อ
ไปกับตาผม
เอาละ พอแล้วพอแล้ว
มาแม่ผู้ใด
โอ้ยเอาละเอาละ
เหลียวไผ
พ่นไม่น้อยพ่น ยา
อุ้ยเบรกเลย
ด้วยฝ่ามือด้วยฝ่ามือยาได้เหรอ
รสชาติเบบี้ใหม่หอมมัน
ขอจับ
ขอโทษคนแน่ลูก
ขอโทษเด้อจ้าเด้อ
ขอโทษลูกสาวเหมือนกันนะคะที่ทำให้ผม
ไป ไปไปไป
ไปบางงานแต่ละคนด้วยไปไหนบี ไป
อุ้ยพ่อบียังสวยเลยหมดเวลาเร็วแค่แม่นเพราะว่าคนสวยสุดแล้วได้หิวกับบอลอด
เอาไปเวียนปั๊ม
ไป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 
ยาเขียวแห้งๆไม่เป็นตรงไหน
แต่ละคน
บอลอดค่ะ
ตีหอดปากแซ่บปะ
เขาไปทางไหน
แซ่บเลย
ตอนนี้นะ
แซ่บแซ่บเลย ไปค่ะเตรียมพ่อกลับบ้านแล้วค่ะไปจ้ะ
โยนแป้งกันไปตามๆ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน อุ้ย
เอาหน้าสวยๆมาดูหน่อยสิ
บ่ที่จริงอันต้องเป็นคนสม
อันนั้น
ถ้าบ่หนาคนละเสื้อว่าจะมาโดน
บ้านก็คือเอา คลิปอะไรลงคืนคลิปภาพแปลก
เนาะ
ไป
เจอกันค่ะ
ใช่เจ้า